สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ Life Hacker ก็อยู่ที่ Hog Village Bar and Cat Cafe ค่ะ
แต่พี่อะสงสัยมากว่าทำไมเราถึงพาพี่มาที่คาเฟ่แมวเนี่ยเพราะอะไร
ก็วันนี้ฟ้าเอาไปดูคลิปคลิปหนึ่งของคนญี่ปุ่นมา
อืม
เขาแบบว่าเอาเทปกาวอะมาแปะเป็นกรอบทุกคน แล้วก็แบบให้แมวเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วแมวก็ไม่ออกมา
เทปกาวที่ใช้ติดนู่นนี่นั่นอะนะ
ใช่
แล้วแมวก็อยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน
ใช่ไม่ไปไหนเลย
มันเป็นแค่แมวตัวนั้นเปล่าฟ้าพราวหรือว่าแมวมันหลับอยู่เปล่า
ก็นี่ไงเราจะได้มาลองกันว่ามันเป็นแค่แมวตัวนั้นหรือเปล่า
พี่ไม่เชื่อหรอกต้องต้องลองดูต้องลองดู
อ้าวไม่แน่
ผมพนันได้เลยว่าแค่เทปกาวมันก็เดินข้ามได้แล้วคอยดูทุกคนผมไม่เชื่อฟ้าผ่าแน่นอนมาฟ้าผ่าเราต้องช่วยพี่ติดเทปกาว
โอเค
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ ต้องแบบใหญ่ประมาณนึงให้แมวเข้าไปอยู่ได้
อ่าประมาณนี้ได้ปะ
ได
ได้เนาะ
้
ให้ใหญ่กว่าตัวแมวแล้วแมวที่นี่ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ เฮ้ยแค่ตีกรอบก็เริ่มจะมีแมว
เฮ้ยแค่ตีกรอบก็แมวสนใจแล้วฮะ
แมวเริ่มสนใจแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ถ้าแมวพูดได้ก็มาตีกรอบอะไรแถวนี้วะ
<laughs>
อ่านี่เรียบร้อยแล้วฟ้าผ่าประมาณนี้ปะใหญ่ประมาณนี้ไหม
ใช่ประมาณนี้แต่ว่าแบบว่าในคลิปเขาเทปคนละสีไม่เป็นไรหรอก
เอาเหรอไม่เป็นไรหรอกเนาะมันเทปเหมือนกันมาและขั้นตอนต่อไปของเราก็คือไปจับน้องแมวเข้าอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเทปกาวนี้แล้วเรามาดูกันว่าน้องแมวจะกล้าเดินออกไปไหม
เออเป็นสีดำ yeah จะออกไปไหม
แต่ผมบอกเลยว่ายังไงผมก็ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไปเรียกน้องแมวกันดีกว่า
ไป
ทรงไม่อยากอยู่ เรียบร้อย
Yeah.
จากผลการทดลองของเราแมวห้าตัวสำเร็จกี่ตัวฟ้าเผา
มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่อยู่ถึงสิบวิเลยนะทุกคนสิบวินะ
สุดยอด เออสิบวิเลยนะถือว่าเยอะนะ
ก็ถือว่าโอเค
หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่คิดว่ามันอาจจะขึ้นอยู่ที่แมวด้วยมั้งใช่ไหม
ใช่ เพราะว่านิสัยแมวแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่แมวตัวนั้นที่อยู่ในกรอบอาจจะง่วงพอดีอาจจะอยู่แล้วง่วง
ใช่เรียบร้อย นั่น
ขอหลับอยู่ในกรอบ
ไม่คือบางบางตัวก็คืออยู่กึ่งกึ่งขอบจะเข้าก็ไม่เข้าจะ
แบบเอ๊ะจะออกก็ไม่อ่ะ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 ยึกยึกยักยักเอ้ยแต่พี่มีวิธีนะจริงๆอ่ะแปะเทปให้แมวไม่ออกได้ทำไงรู้ป่ะ
อ่ะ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  ทำไง
แปะไว้สูงสักสองเมตรอะทับทับกันไป
เออใช่แล้วก็กระโดดออกไม่ได้แน่
อ่ะแฮ่ล้อเล่นใครที่เลี้ยงแมวอยู่หรือว่ามีแมวนะฮะอยากลองทำตามก็
ก็ไปลองดูเอานะคะ
ดูดูแมวของตัวเองด้วยนะว่าแมวดุไหมนะถ้าแบบแปะเทปไปแมวแง่วเล่นอะไรอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมโอเคฟ้าพาวขอบคุณสถานที่หน่อยที่ให้เรามาทดลองวันนี้
ก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะ Hog Village Bar and Cat Cafe นะคะที่ให้พวกเรามาทดลองในวันนี้
สนุกสนุกกับน้องแมวทั้งห้าตัว และที่สำคัญเลยนะครับผมติดตามพวกเราด้วยนะฮะรายการ Life Hacker นะฮะทาง pop dot tv นะครับหรือว่าจะกด like กดแชร์กด subscribe พวกเราได้นะฮะที่ช่องพีฟนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะฮะลอตเต้บายบายฟ้าพาวบายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>